คุณ แอล เค เอ็น โฟนบอกว่านาทีทำตัวน่ารังเกียจ ถูกต้องครับ นะลุงช่างไม่สนับสนุนเลยนะครับ ลุงช่างไม่ได้สนับสนุนนะ บูมน้อยเหมือนกันนะบูมน้อยเหมือนกัน นะไหนๆก็พูดแล้วนะ นะนาทีค่อยบอกจะแล้วกับบูมน้อยร้อยเอ็ดเนี่ย ลุงช่างไม่ชอบเป็นทุนอยู่แล้วนะครับลุงบอกลุงช่างบอกเลยนะ ต่อให้จะอ้างว่าเป็นพลเมืองดีนะ ก็ไปเป็นพลเมืองดีนู่นบูมน้อยร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดนู่นก็ไปเป็นพลเมืองดีอยู่ร้อยเอ็ดนู่นนะไปร้องเรียนใครก็แล้วแต่นะอยู่ร้อยเอ็ดก็ไปทำเลยครับไปเป็นพลเมืองดีจังหวัดร้อยเอ็ดไปเลยนะ พี่นาทีก็เหมือนกันนู่นไปเป็นพลเมืองดีที่จังหวัดนครปฐมนู่นนะครับ นะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
นะมันมีเรื่องคาใจเนาะมันมีเรื่องคาใจก็อยากจะพูดนะครับ อยากจะพูด ความรู้สึก นะครับที่ผ่านมา ว่าลุงช่างเจอเรื่องอะไรบ้าง นะครับ มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจบ้าง แล้วเคยพูด ผ่านไลฟ์สดไหม เคยไปกระทบสิทธิ์เคยไปรังแกเคยไปเบียดเบียนอะไรใครไหมนะครับก็เลยอยากจะมาพูดหน่อย นะอยากฟังก็ฟังครับไม่อยากฟังก็ต้องฟัง ถ้าเป็น เอฟ ซี ที่รักกันจริงๆนะครับอยาก เห็น นะครับลุงช่างป้าสวนผัก อยู่แบบ มีความสุขไม่ไปละลานอะไรใครนะครับ นะก็ต้อง เล่า ถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน นะครับ ไม่ว่าคำว่ายูทูบเบอร์นะครับสายลุงพลป้าแตน ไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ทุกคนก็จะบอกว่าเออ ฉันเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตน นะ อันนี้เล่าถึง เรื่องเก่าๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทบทวนความจำซะหน่อยนะครับได้เสื้อแล้วครับผมขอบคุณครับ นะ คุณภัทรวดีนะครับเอาเลยมันทั้งคืนเลย ไม่ครับมันเป็นเวลาที่ลุงช่างขึ้นอยู่แล้วนะช่วง สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มลุงช่างก็จะขึ้นให้เป็นเวลาทุกวันเนาะ นะครับ ตอนแรกที่ขึ้นตรงนั่งกินข้าวก็คือ ทั้งวันเนาะลุงช่างมีคลิปแค่สองคลิป มั้งที่ให้เสือทำให้นะครับ ทีนี้ปกติลุงช่างก็จะทำวันหนึ่งก็สี่ห้าคลิปนะครับไม่ไม่เยอะ นะเพราะว่าเราเราก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะนะครับ แล้วก็ถ่ายได้แต่ คลิปที่เราพัฒนาพื้นที่เท่านั้นนะครับ ก็ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะให้ YouTube ช่องอื่นๆเขาถ่ายบ้างนะก็ไม่มีอะไร นะวันนี้ก็เลยขึ้นไลฟ์นะพัก วันนี้ลุงช่างแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแทบจะไม่ได้หยิบจับอะไรเลย นะแค่ทำความสะอาดรอบศาลานิดหน่อย แล้วก็ปัดลาน ด้านหน้าของพ่อปู่นิดหน่อยนะครับ นะ ส่วนโครงสร้างที่ขึ้นเป็นโครงฝ้านะขึ้นเหล็กซีลายเนี่ย ก็มีบ่าวมืด นะบ่าวนุ จิโกเจแปนแล้วก็แฟมิลี่บ้านนานะเขาทำกันสี่คนเนาะนะเขาช่วยกันนะ ลุงช่างแค่นั่งดูแล้วก็ อ่า คิดแหละมีเรื่องให้คิดแล้วกันนะครับมีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ นะ หนึ่งในนั้นก็เรื่อง นะบอกจากใจเลยนะครับ เรื่องการร้องเรียนต่างๆอะไรนี่แหละนะครับที่สี่กอนี่แหละนะครับมีมีคนไปร้องเรียนที่สี่กอเนี่ย นะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะ ไม่เข้าใจนะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจคุณตุ๊กตาเขาโตๆกันแล้วลุงรู้ผิดรู้ชอบนะ ชั่วดีไม่ต้องลดตัวมาวุ่นวายกับเขาเลยนะคุณตุ๊กตา คุณตุ๊กตาฟังฟังอย่างนี้นะครับคำว่าลดตัวลงมาเนี่ยลุงช่างไม่ไม่ได้ยกตัวเองให้สูงขนาดนั้นนะครับคุณตุ๊กตานะครับ ลุงช่างยังเป็นลุงช่างคนเดิมนะครับ เป็นชาวบ้านชาวบ้าน นะทั่วไปที่มีคนรู้จัก นะครับทั่วประเทศทั่วโลกว่างั้นเถอะนะครับ นะหยิกเนื้อก็เจ็บเนื้อนะครับหยิกตรงไหนก็เจ็บตรงนั้นแหละนะครับ อ่า ไม่เคยยกตนข่มท่านนะครับ นะไม่เคยยกว่าตัวเองเป็นคนเด่นคนดัง นะ ใครจะพูดจะว่าอะไรให้ไม่ได้ไม่ใช่นะครับลุงช่างก็ยังเป็นคนเดิมนะ ด่าได้ นะ ทะเลาะได้ พูดอะไรได้หมดปกตินะครับนะคุณเอื้อมพรหยุดเถอะลุง คุณเอื้อมพรก็มาฟังนะครับไม่อยากฟังก็ต้องฟัง นะ นะเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ข้างๆก็ได้นะครับนะ คิดแบบไหน นะมีความคิดเห็นแบบไหนก็ คิดเอาเองแล้วกันนะ ว่าความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นนะครับความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นที่สี่กอนะปัจจุบันนะวันสองวันที่ผ่านมานะเอาเล่าอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ลุงช่าง นะวันนี้ลุงช่างโทรศัพท์ไปแต่เช้าช่วงไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนนะครับ ลุงช่างก็ติดตามเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ อ่าที่สี่กอ นะเพราะลุงช่างก็ต้องดู YouTube นะไม่ว่าจะเป็นช่างตั้มพอลลี่ นะช่องเบนซ์กกอกช่องสาปานกกอก ช่องแม่พีกกอก นะ ช่องแดงชาแนล นะลุงช่างก็ติดตามดูทุกคนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะปรากฏว่ามันมีอ่ามันมีข่าวว่าจะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ ลุงช่างก็สอบถามนะสอบถาม หลายๆคนว่ามันมันมีใครไปร้องเรียนอะไรอีกนะ ปรากฏว่ามันมีกลุ่มนะ มันมีกลุ่มคนหัวไม่มีผมแหละนะ พูดง่ายคือไอ้เกิบนั่นแหละนะไอ้เกิบนั่นแหละ นะไอ้เกิบนี่เคยเป็นอดีตอดีตอะไร เอฟ ซี รู้ดีนะครับเคยเป็นอดีตอะไร นะ ไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครมานะครับนะไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครมานะแล้วไปอยู่กับกวนไหนไปอยู่กับกลุ่มไหนนะ คือลุงช่างรู้หมดแหละว่าใครอยู่กลุ่มไหนอยู่กลุ่มไหนนะจะเป็นการชอบ โดยส่วนตัวหรือ ไม่ชอบโดยส่วนตัวนะลุงช่างพอพอพอรู้นะพอรู้จักอยู่ นะแต่ลุงช่างไม่เคยพูดอะไรให้กับ กับ เอฟ ซี ฟังหรอกนะ เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะจะรักจะชอบพอใครมันเป็นเรื่องของเขาเนาะ นะครับ นะ สมมติว่า เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับติดตามดูช่องของ มนโอมนะครับช่องลุงช่างเนี่ยดูแลช่องนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านนั้นนะครับพี่พัฒน์ สวัสดีครับพี่พัฒน์นะ ลุงลุงมาใหม่นะ คืออย่างนี้ครับ ถ้า มันไม่มีการนะครับถ้าไม่มีการโยง นะครับถ้ามีการโยงโยงใยมาถึงลุงช่างป้าสนผัก นะลุงช่างก็จะไม่พูดถึงเลยนะครับ มี เอฟ ซี ที่ไปคอมเมนต์ ในช่องป้าแตน Channel นะครับลุงช่างเปิดดูไลฟ์สดวันนี้นะทำให้ลุงช่างต้องมาขึ้นไลฟ์ไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะ มันมีคุณสีตาพร นะ จิตเปล่า หรือใครอีกหลายๆคนนะไปคอมเมนต์ นะในช่องของ ป้าแตน Channel นะว่า ถ้าไม่เกี่ยว แล้วจะเดือดร้อนแล้วจะร้อนตัวไปเพื่ออะไร ไม่ได้ร้อนตัวครับ แล้วมันก็ไม่เดือดร้อนนะครับ นะไม่ร้อนตัวแล้วก็ไม่เดือดร้อนนะครับ แต่กลุ่มคนที่ ได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองดีผมถามหน่อยว่า คุณเป็นคนในพื้นที่ไหมที่คุณอ้างว่าคุณเป็นกลุ่มคนพลเมืองดี นะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลเมืองดีกับกลุ่ม คนที่เป็นนักร้อง นะ ที่เคยมีวลีว่า ลูกความผมเดือดร้อนนะ คนอื่นก็ต้องโดนเหมือนกันอย่างนี้แหละครับ นี่มันเป็นคำพูดของคนที่มีวุฒิภาวะ ที่คนได้ชื่อว่ารู้ ตัวบทกฎหมายแล้วครับเขามีคำพูดแบบนี้ด้วยเหรอ หรือว่า เอฟ ซี ชอบคนแบบนั้น นะ เห็นไปดูกันจังเลยนะครับเห็นไปดูกันจังเลย นะ มีหลายๆท่านบอกว่าเขาอาจจะนั่งหัวเราะเยาะแล้วป่านนี้อ่ะมันทะเลาะกันแล้วมันทะเลาะกันแล้วไม่ได้ทะเลาะครับ ลุงช่างไม่ได้ทะเลาะแล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่า นะครับมี เอฟ ซี ที่เข้าไปคอมเมนต์ในช่องป้าแตน Channel ว่า มาทะเลาะกับ เอฟ ซี ทำไม จะมาบ่นบ่นหรือมาทะเลาะกับ เอฟ ซี ตัวเองทำไมจะบ้ากะละมังอย่างนี้เหรอ ถ้าการขึ้นไลฟ์สดนะครับ ถ้าการขึ้นไลฟ์สดเนี่ย นะถ้าไลฟ์สดว่า อ่าถ้าการขึ้นไลฟ์สดเนี่ยแล้วจะคุยกับใครครับถ้าไม่คุยกับกลุ่ม เอฟ ซี ที่ ที่ติดตามเราเนี่ยนะที่ติดตามเราเนี่ย เราก็ต้องคุยครับ คุยกับคนที่ติดตามในช่อง นะคนที่มาฟังเราเนี่ย เขาฟังด้วยเหตุผลอะไรครับ เขาอยากฟังว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรนะ วันนี้โอ้ยนะครับนะลุงช่างก็เป็น เอฟ ซี เขาเหมือนกันแหละนะบอกง่ายเลยลุงช่างก็เป็น เอฟ ซี เขาเหมือนกัน นะเป็น เอฟ ซี หลายๆช่อง นะคนที่ทำ YouTube เนี่ยลุงช่างก็เป็น เอฟ ซี หลายๆช่อง นะ ไม่ไม่ใช่แค่ว่าจะเป็น อ่ามี เอฟ ซี ที่ติดตาม นะ หรือเป็น เอฟ ซี หลายๆช่องเนี่ย อ่ะคุณบางปังบอกว่าปล่อยลุง พูดไปเถอะยิ่งห้ามแก ก็พูดไปจบลุงพูดยาวๆไปจ้ะ มันต้องพูดแหละนะคุณบางปังขอบคุณครับนะคนที่ห้ามนะ เอฟ ซี ที่ห้ามลุงช่างป้าสวนผักไม่พูดไม่พูดเนี่ย ผมถามหน่อยดิ เวลาคนอื่นเขาขึ้นไลฟ์สดด่ากันมุงมั่งมุงมั่งมุงมั่ง เออ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นชอบจังเลยดูหลักพันหลักหมื่นหลักแสนลุงช่างไม่ได้ต้องการหลักยอดไลค์แบบนั้นนะครับไม่ต้องการคนดูแบบนั้น นะ อยากอยู่อย่างสงบนี่แหละนะ อยากพูดก็พูดไปเพื่อเงินไม่ได้อยากได้เงินครับไม่ได้อยากได้เงินนะ อยากได้ความเข้าใจ มากกว่านะไลฟ์นี้ไม่เปิดสร้างรายได้ก็ได้นะครับนะไม่เปิดสร้างรายได้ได้นะ แต่การที่ลุงช่างออกมาพูดวันนี้นะจะพูดให้เข้าใจว่า ผลกระทบที่มันเกิดขึ้น นะวันนี้ลุงช่างคุยกับช่างตั้มพอลลี่แต่เช้าเลย โทรไปหาพอลลี่แต่เช้าเลย ว่าวันนี้พอลลี่จะลงพื้นที่กับเจ้าหน้าที่ไหม นะ พอลลี่บอก หนึ่งสองสามสี่ นะนี่คุยสนทนากันนะครับ คือได้โทรไปหาช่างตั้มพอลลี่ นะก็คุยกับช่างตั้มพอลลี่เป็นการส่วนตัว นะโทรไปหาพี่อิสระพลังมด แต่เช้า อ่ะก็คุยเป็นการส่วนตัว โทรไปหาพ่อออฟแม่ออฟแต่เช้า อ่ะก็คุยเป็นการส่วนตัว ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นู่นเป็นยังไงนะ ทำไมต้องถาม อยากเสือกครับ บอกตรงอยากเสือก นะโรสตอรี่สวัสดีครับคุณจำนงสวัสดีครับ บอกตรงว่าลุงช่างอยากเสือกนะครับอยากเสือกเรื่องชาวบ้านนะครับอยากเสือกเรื่องคนอื่นนะครับนะ ลุงโทรไปถามอาจารย์ มอลลี่ดีกว่าค่ะว่าผู้ อ๋อ เอ่อ รู้แล้วครับว่าอาจารย์นะครับอาจารย์ประดิษฐ์เชื้อคมตานะครับท่านได้รับอุบัติเหตุเนาะนะครับ ก็คงไปดูท่านแหละนะครับเดี๋ยวลุงช่างก็ไปดูท่านเองนะครับ นะ คุณ แอล เค เอ็น โฟนบอกว่านาทีทำตัวน่ารังเกียจ ถูกต้องครับ นะลุงช่างไม่สนับสนุนเลยนะครับ ลุงช่างไม่ได้สนับสนุนนะ บูมน้อยเหมือนกันนะบูมน้อยเหมือนกัน นะไหนๆก็พูดแล้วนะ นะนาทีค่อยบอกจะแล้วกับบูมน้อยร้อยเอ็ดเนี่ย ลุงช่างไม่ชอบเป็นทุนอยู่แล้วนะครับลุงบอกลุงช่างบอกเลยนะ ต่อให้จะอ้างว่าเป็นพลเมืองดีนะ ก็ไปเป็นพลเมืองดีนู่นบูมน้อยร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดนู่นก็ไปเป็นพลเมืองดีอยู่ร้อยเอ็ดนู่นนะไปร้องเรียนใครก็แล้วแต่นะอยู่ร้อยเอ็ดก็ไปทำเลยครับไปเป็นพลเมืองดีจังหวัดร้อยเอ็ดไปเลยนะ พี่นาทีก็เหมือนกันนู่นไปเป็นพลเมืองดีที่จังหวัดนครปฐมนู่นนะครับ นะ ไอ้เกิบเหมือนกันนะครับเป็นคนมาจากไหนไอ้เกิบอ่ะ ไม่ใช่คนสกลนครแต่กำเนิดครับก็นู่นก็ไปเป็นพลเมืองดีที่ที่จังหวัดตัวเองเกิดบ้านบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนู่นน่ะนะ แต่ช่างตั้มพอลลี่ นะช่างตั้มเป็นคนสกลนคร นะ พอลลี่เป็นคนมุกดาหาร นะสกลนครมุกดาหารอยู่ติดกันครับ เรื่องที่มันเกิดเกิดที่มุกดาหารกับสกลนครตอนนี้นะครับ มันควรจะเป็นคนสกลนครกับมุกดาหาร มากกว่าคนอื่นไหมครับ ณทีพูดผิดตรงไหนตอบสิ พี่ฟ้าเสมอดี จะเอาประโยคไหนมาถามล่ะครับคุณ พี่ฟ้าเสมอดี จะเอาประโยคไหนมาถามลุงล่ะครับ นาทีบอกว่านาทีออกไปเป็น YouTube อิสระไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของลุงช่างป้าสนผักจะไม่พูดถึงเรื่องลุงช่างป้าสนผักจะไม่พูดถึงเรื่องสองคนนี้อีก แต่หัวข้อคลิปมีแต่ลุงป้าลุงป้าทั้งนั้นเลยหวนกลับมาอีกแล้ว นะ ทำได้ไหมคำพูดตัวเองถามหน่อยดิคนชื่อนาทีเนี่ยมันทำได้ไหมนะ ทำได้ไหมที่ไม่เอ่ยถึงลุงช่างป้าสนผัก นะ แล้วงานองค์ปู่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยวันที่เก้าที่สิบอ่ะจะเสนอหน้ามาไหมถามหน่อยสิ ไปถามให้หน่อย ยังจะมีหน้ามาไหมในพื้นที่เนี่ยผมถามหน่อยดินะไปถามให้หน่อยคนที่เป็น เอฟ ซี พี่นาทีอ่ะนะ ที่บอกว่าเขาผิดตรงไหนเขาพูดผิดตรงไหน นะ ไปถามให้หน่อย นะ คนที่บอกว่าพี่นาทีพูดผิดตรงไหนนะ อ้างว่าเป็นพลเมืองดี ไปร้องที่ของใครล่ะผมถามหน่อยดิ เท่าที่ลุงเท่าที่ลุงติดตามวันนี้นะครับจิตป่าว่าไงจิตป่าพูดมานะอย่าเก่งแต่ในช่องพี่เอ่อป้าแตนอย่างเดียว เขาไม่ฟังเราหรอกเมื่อยมือไม่ต้องพิมพ์ก็ได้จิตป่าไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะ นั่งฟังอย่างเดียวนะแล้วเอาก็เอาไปคิด ว่าทำไมลุงช่างถึงออกมาพูด นะ คนที่ชื่อนาทีเขาพูดว่าไง เขาบอกว่าเขาเป็นคนร้องเรียน ที่แปลงเนี้ยวันเนี้ยที่เขาลงพื้นที่กันนะ นะจนเกิดความวุ่นวายตั้งแต่เช้า นะ จะจะอันนี้กันแล้วนะจะมีมวยกันซะแล้วนะจนเจ้าหน้าที่เขาไม่สบายใจเพราะอะไรแบ่งฝักแบ่งฝ่ายชัดเจน นะ อ้างว่าจะเป็นพลเมืองดีพลเมืองดีนู่นที่แปดสิบสี่ไร่อยู่บ้านไหนก็ไม่รู้นะ ก็ยังไปวุ่นวายเขาอีกนะ ผมถามหน่อยมันเป็นเรื่องดีไหมที่ทำกันเนี่ยเป็นเรื่องดีใช่ไหม นะ ไปร้องเรียนให้ชาวบ้านเขาเกิดความเดือดร้อนเนี่ยเป็นเรื่องดีเหรอครับ ใช่ผมรู้นะลุงช่างรู้ว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไร นะ สาเหตุมันเกิดจากอะไรครับ ด่ากันไปด่ากันมานะ ด่ากันไปด่ากันมาด่ากันไปด่ากันมานะโต้กันไปแซะกันไปแซะกันมานะอีดำจงดำแจ๊ะ รู้แหละนะครับลุงช่างรู้แหละว่าพูดถึงใคร นะ พูดถึงใคร แล้วทำไมสุดท้ายท้ายที่สุด ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นอีก นะกกอกร้อนเป็นไฟอีกแล้วกกอกร้อนเป็นไฟอีกแล้ว เพราะอะไรครับ คนที่นำพามันไม่ใช่คนบ้านกกอกแล้วคุณมาวุ่นวายอะไรกับบ้านกกอก นะ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาวุ่นวายกับเฉพาะไอ้บ้านกกอกเนี่ย มันก็จริงของป้าส่วนผักพูดนะว่า ถ้าคุณเป็นพลเมืองดีอ่ะ นะสิบสี่หมู่ในจังในตำบลกกตูมคุณไปร้องเรียนให้หมดเลยทุกหมู่บ้านเลยนะครับไปร้องเรียนให้ทุกหมู่บ้านเลยนะ ลุกป่าทุกหมู่บ้านแหละนะจะผิดจะถูกเจ้าหน้าที่ก็เป็นคนตัดสินนะครับจะผิดจะถูกเจ้าหน้าที่ก็บอกอยู่แล้วว่า เขามีหน้าที่ลงตรวจสอบเพราะอะไรมันมีคนร้องนะมีคนนักร้องร้องเรียนเขาเลยเขาเลยลงตรวจสอบนะครับลงตรวจสอบ นะจะผิดจะถูกก็ว่าไปตาม กระบวนการใช่ไหมครับ